อย่างแรกที่ต้องเตรียมก็คือมันฝรั่ง จากนั้นก็เนื้อแพนด้านรก จากนั้นก็กระเทียมและหัวหอม และนี่ก็คือไข่ แล้วก็หินที่เก็บมาจากข้างบ้านแล้วก็แครอท และนี่ก็คือเนื้อหมาบินได้ที่กูหลอกไว้ในคลิปที่แล้ว อ้าววางเวลามึงคันแก้มมึงอยากจะเกาต้องใช้มันฝรั่งในการเกา อืมใช้ได้ และนี่ก็คือหม้อที่กูขโมยมาจากรายการครัวกากาก เมื่อตักหิมะพร้อมแล้วก็ใส่มันลงไป เปิดแม่งให้เต็มแม็กถือมีดเลยพูดว่ายาราไนกา ปล่อยลำแสงพิฆาต พาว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  อืม มันถึงเวลาแล้ว รสชาติเหมือนไก่ จากนั้นเอาเนื้อหมาแพนดี้มาแล้วก็ค่อยๆหั่นย้ำว่าต้องค่อยๆหั่นช้าๆช้าๆเหมือนว่าเรากำลังนั่งดูเอวีแล้วเราชึกๆกันไปด้วยนะอ่าช้าๆอืมช้าๆแบบนี้ เราก็ใช้บัตรพลังเทพเจ้าดาวเหนือ
เฮ้ยเหี้ยแม่งร้อน
จากนั้นก็ทำการใส่เนื้อหมาบินได้ลงไป อืมอ่านะ อืม จากนั้นก็ใส่สกอตไบรท์ลงไปพร้อมด้วยน้ำยาล้างจานอ่าแล้วก็ใส่ที่นึงไปด้วยคนคนคนเข้าไปให้มันเข้ากันคนคนคนเหรอเฮ้ยแมงวันตกไปใต้ไม่เป็นไรส่งไปต่ออ่าคนคนเข้าไปรู้ไหมว่าแมลงวันนี่มีคุณค่าสารอาหารมากมายเลยทีเดียว ทอดไข่ มื้อเย็นพร้อมแล้วโอ้ย bitch จากนั้นก็ใส่ขี้เต่ากระต่ายลงไปด้วย รสชาติเหมือนไก่ อ๋อ งับงับงับ อืม วันนี้อาหารโคตรอร่อยเลยใช่ไหมเพื่อน